ครับลองเครื่องแล้วนะครับ เครื่องอัด4กระบอก สวยๆเลยครับ ครับผมใช้งานปกติเครื่องนิ่ม ครับ สภาพมอเตอร์ก็ ใหม่ครับมอเตอร์ นิ่มครับ ครับ ครับผมสนใจก็ทักแชท add ไลน์มานะครับ 0973069554 ครับ